ที่48ฮันทักเจ้าอย่าทำให้ข้ากลัวสิ ข้าก็ไม่อยากทำให้เจ้ากลัว แต่ข้าเหนื่อยมากจริงๆ ข้าอยากนอนต่ออีกสักพัก ไม่ได้ ห้ามหลับนะ อย่าหลับนะ เฮเรมบู ท่านเฮเรมบู เกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะพระชายา เจ้าช่วยดูเขาให้ข้าหน่อย ข้าไม่กล้าเคลื่อนย้ายเขา บริเวณท้องมีรอยมีดและมีเลือดออกเยอะมาก หายใจลำบาก ดวงตาพร่ามัว สายไปแล้ว มันยากมากที่เด็กคนนี้จะอดทนได้นาน พระชายาโปรดบอกลาเขาเถอะพะยะค่ะ ฮะ ไม่ ไม่ เจ้าโกหกข้าใช่หรือไม่ เจ้าโกหกข้าใช่ไหม กระหม่อมรู้ว่าพระชายาอาจรู้สึกลำบากใจที่จะยอมรับ แต่เด็กคนนี้เสียเลือดมากเกินไป ไม่ว่าจะรีบเข้าไปในเมือง แต่ในสถานการณ์เช่นนี้นับบัวก็คงช่วยอะไรไม่ได้ กระหม่อมจะไปรอด้านนอก พระชายาอยู่กับเด็กคนนี้ตามลำพังสักพักหนึ่งเถอะพะยะค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เห็นได้ชัดว่าฉันหาเฮรันบูเจอแล้วนี่ ทำไมถึงได้จบแบบนี้ ทำไมตอนนั้นฉันถึงปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว ไร้สาระ เพื่อชีวิตอยู่ต่อไปนะสิ ตอนนั้นข้าปกป้องโรฮันน่าไม่ได้ แต่โชคดีที่ข้าปกป้องเจ้าได้ ดังนั้นอย่าร้องไห้เลย ของชิ้นนี้โฮฮันน่าทิ้งไว้ให้ข้านะ ตอนนี้ข้าให้เจ้า แล้วก็อย่าลืมทูลบอกองค์ชายด้วยว่า ข้ารักษาสัญญาแล้ว ไม่นะฮันทักไม่ ไม่นะขอร้องล่ะตื่นสิ ตื่นเถอะ ฉันสัญญาว่าจะพานายไปที่วัง และก็สัญญาว่าจะเป็นพี่สาวของนายด้วยตื่นเถอะนะ <laughs> เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอ ขอร้องฟื้นสิ เจ้าฟื้นสิฮันทัก มีเรื่องอะไร รายงานท่านเฮเรมบู องค์ชายเสด็จมาที่นี่แล้วขอรับ นาเฟติล่ะ พระชายาทรงปลอดภัยดีพะยะค่ะแต่ว่า ไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กที่อยู่กับพระนางได้ ฮะ เด็กคนนั้นปกป้องพระชายา รีบให้คนนำตัวเด็กคนนั้นไปวิหารเดี๋ยวนี้ บางทีอาจมีคนสามารถรักษาได้